นะคะ เดี๋ยวลิชาจะพาไป เดินชม ป่าข้าวหรือทุ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม จะพาไปเดินชมทุ่งข้าวนะคะ เอาบรรยากาศทุ่งข้าว เห็นไหมคะ มีเสียงนกด้วย เห็นไหมคะ มีเสียงนกด้วย อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเห็นไหมคะ ลิชาก็เอามาให้ชมประมาณนี้ละค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ท้องฟ้าก็จะสดใส กำลังจะ เห็นไหมคะ มีเสียงนกด้วย เดินไปเรื่อยๆค่ะ กินลมชมวิวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาออกกำลังกายเช่นเดิมนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวจะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ กินลมชมวิวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ข้าว นะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะคะ ตอนนี้ นะคะ เดี๋ยวลิชาจะพาไป เดินชม ป่าข้าวหรือทุ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ มันเป็นช่วงเช้านะคะ เป็นช่วงเช้า อากาศค่อนข้างดีค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ทุ่งอ่าทุ่งข้าวนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่อ่าไม่ใช่หนองน้ำนะคะ แต่เป็นทุ่งข้าวค่ะ สวยอยู่นะคะ สวยอยู่นะคะนิชาเห็นแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้พาไปชม วิวตรง อ่าทุ่งข้าวนะคะ วันนี้จะพาไปเดินชมตรงทุ่งข้าวก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวแดดก็มาแล้วค่ะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งมากๆนะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะคะ ตอนนี้ แดดก็กำลังจะออกนะคะ แต่ยังไม่ออก ก็สวยงามอยู่นะคะ สวยงามแดดเช้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดินไปเรื่อยๆค่ะ กินลมชมวิวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเห็นไหมคะ นิชาก็เอามาให้ชมประมาณนี้ละค่ะ นะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะท้องฟ้ายามเช้า ก็มีนกกานะคะ บินมาก็สวยงามตามแบบ นี่ค่ะ นิชาก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ มาให้ชม นี่นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาออกกำลังกายเช่นเดิมนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวจะ เรื่อยๆ เดินเอาบรรยากาศนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีเสียงนกด้วย ข้าว บรรยากาศนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ท้องฟ้าก็จะสดใส กำลังจะค่ะใส่หมวกเหมือนเดิมทุกวันเพราะว่าหมอกก็เยอะฝนก็ลิน ตอนแรกเข้าใจว่าน้ำหมอกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ครับฝนลินนิชาก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตอนเช้าๆบรรยากาศก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ ทุกๆคนนิชาก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เดินมาที่บริเวณ ฝนลินนะคะ วันนี้ตอนเช้าฝนลินค่ะ ฝนลิน นะคะ ฝนลิน ก็เลยจะต้องใส่หมวกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆดูนะคะ เห็นบรรยากาศเห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงาม ตรงนี้เป็น ทางอ่ะทุ่งไปทุ่งข้าวนะคะ ตรงนี้ทางไปทุ่งข้าวงดงามมากๆค่ะ นิชาก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะเอาบรรยากาศมาให้ชมนี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยก็สวยงามนะคะ สวยงามไปอีกแบบค่ะสวยงามไปอีกแบบ นี่ค่ะนิชาก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆนะคะมาให้ชม เห็นนะ เห็นไหมคะ มีเสียงนกด้วย สวยอยู่นะคะสวยอยู่นะคะนิชาเห็นแล้วก็บรรยากาศดีนะคะตอนนี้ตรงนี้เป็น ทางอ่ะทุ่งไปทุ่งข้าวนะคะ ตรงนี้ทางไปทุ่งข้าวงดงามมากๆค่ะ นิชาก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะเอาบรรยากาศมาให้ชม นี่ค่ะนิชาก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆนะคะมาให้ชม เห็นนะ สวยอยู่นะคะสวยอยู่นะคะนิชาเห็นแล้วก็บรรยากาศดีนะคะตอนนี้เดี๋ยวดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวนิชาจะเอา อีกเครื่องมา ถ่ายบรรยากาศทุ่งข้าวนะคะตรงนี้อีกแบบหนึ่งนะคะนี่ค่ะบรรยากาศเห็นไหมคะ นิชาก็เอามาให้ชมประมาณนี้ละค่ะ เห็นไหมคะ มีเสียงนกด้วย ข้าว จะพาไปเดินชมทุ่งข้าวนะคะเอาบรรยากาศทุ่งข้าว จะพาไปเดินชมทุ่งข้าวนะคะเอาบรรยากาศทุ่งข้าว นี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยก็สวยงามนะคะ สวยงามไปอีกแบบค่ะสวยงามไปอีกแบบ บรรยากาศนะคะตอนเช้าๆนะคะตรงนี้นะคะท้องฟ้าก็จะสดใส กำลังจะพาไปชม วิวตรง อ่าทุ่งข้าวนะคะวันนี้จะพาไปเดินชมตรงทุ่งข้าวก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวแดดก็มาแล้วค่ะวันนี้ท้องฟ้าโปร่งมากๆเดี๋ยวดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวนิชาจะเอา อีกเครื่องมา ถ่ายบรรยากาศ ค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะคะสวยงาม ตรงนี้ไม่ใช่อ่าที่หนองน้ำนะคะแดดก็กำลังจะออกนะคะแต่ยังไม่ออก ก็สวยงามอยู่นะคะสวยงามแดดเช้า ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะ